สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องนะคะ แต่สำหรับองค์ในคลิปนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งจะโอนปิดไปเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่อิ่มจะทำคลิปเนี่ยนะคะ ทีเนี้ยที่อิ่มเอามาให้ดูนี่คือพระประจำวันเกิด ยี่สิบห้า ศตวรรษพิมพ์ดอกจิกนะคะ ซึ่งสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย พุทธมณฑลนะคะ จะมีพระเกจิคณาจารย์จำนวนมากมายร่วมปลุกเสก หนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ องค์พระนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ เนื่องจากว่าเป็นพระที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเกือบ เจ็ดสิบ ปีมาแล้ว พระในคลิปนี้ถือว่าเป็นพระที่โดยรวมสวยสมบูรณ์เลยนะคะ เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทก็จะสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปนิดนึงค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะให้อิ่มหาพระให้นะคะ มีใบสั่งให้หาพระก็สามารถทักได้ทุกช่องทางการติดต่อของอิ่มนะคะ รวดเร็วสุดคือการโทรศัพท์แจ้งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ